อะไรประมาณ
โอ้ผัวนั้นหายากอย่าเพิ่งทิ้งเลยใช่ไหมคะ
อ้าวมันก็จะบอกอยู่
โอ้
มันอยู่ในนั่นเสร็จแหละ
สัตว์ เพราะว่าถามเอาจริงๆนะคะหวังว่าจะไม่ฟังอยู่นะคะเพราะว่าเคยถามหลวงปู่อะค่ะว่าจะเลิกดีไหมนะอยากออกไปจากตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเสียงมันก็เข้ามาในหัวว่าไม่จากเป็นก็จากตาย
ถูก
หนูก็เลยทนอยู่
โอ้ ท่านพูดถูกไหมเรา ไม่จากเป็นก็จากตายไง
ก็จริงอะค่ะ ใช่แล้วถ้าเอาจริงๆนะคะถ้าอยากไปอยากเลิกจริงๆอะไม่มานั่งถามเราคำเก็บผ้าไปเลยอะค่ะ
โอ้
การที่เราไปถามหลวงปู่เนี่ยแสดงว่ายังไงดีนะขวาหรือซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง <laughs> ที่หลวงตาเคยบอกว่ามันเบื่อเบื่ออยากอยากอะค่ะ
ใช่
สาธุ
เวลาอารมณ์ไม่ดีมันก็เบื่อ
ค่ะ
เวลาอารมณ์ดีมันก็อยากอ่ะ
หนูถึงบอกว่าคำสอนหลวงตาน่ะดีมากว่ามันไม่ได้เกี่ยวหรอกว่าเราจะอยู่หรือเราจะเลิกใช่ไหมคะเราจะทำเท่ากับว่าอยู่ก็อยู่ให้มีความสุขถ้าจะเลิกก็ต้องไม่ทุกข์แล้วก็ยังสนุกกับชีวิตได้
ถูก
ก็ถึงบอกว่าการสวดจักรพรรดิเนี่ยค่ะทำให้รู้สึกว่าเป็นคนด้านและลันลา นะคะใจมันด้านๆแบบเราไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ถูก มันต้องอารมณ์ดีไง
อารมณ์ดี ใครๆก็อยากอารมณ์ดีมักจะมีคนเขียนมาหาหนูอะค่ะว่าอยากอารมณ์ดีแบบพี่เกดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากอะไรเลิกผัวไปอยู่วัดไง
หมายถึงเขาใช่ไหมคะ
ใช่หมายถึงเขานะไม่ถึงเรา อยู่สัก7 วันอยู่สักเดือนนึง
ค่ะ หลายๆคนที่ฟังอยู่นี้ก็ตั้งท่าคราวนี้สามีเปิดแชมเปญเลยนะคะแบบดีใจภรรยาไม่อยู่ฉลองนะคะ หลวงตาคะทำไมการอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ถึงก็เขาเริ่มต้นจากการรักกันนะคนที่เป็นสามีภรรยาแล้วพออยู่กันไปทำไมถึงรำคาญกันนะคะ
ใช่ มันเบื่อไง ยุคนี้
หนูมันไม่ดีตรงไหนทำไมเขาถึงเบื่อเรา
มันยุค วัตถุมันเจริญเข้าใจไหม
วัตถุเจริญ
มันวัตถุมันสามารถจะดูเยอะแยะไปได้ใช่ไหม
ค่ะ
ประมาณนี้แหละ
อ๋อนั่นหมายความว่าคำว่าเบื่อเนี่ยคืออะไรที่มันจำเจซ้ำซาก
มันก็เบื่อ
มันก็เบื่อ
เขาก็อยากลองของใหม่มั่งเราก็อยากลองของใหม่มั่งอะไรประมาณนี้มันก็เลยแยกกันไง ถ้าเราทำใจได้ก็อยู่ในสังคมได้ ถ้าเราทำใจไม่ได้กูก็ทุกข์ทั้งวันนั่นแหละ
ค่ะ ดังนั้นแล้วเอาจริงๆมันไม่ต้องเป็นเรื่องของความรักอะค่ะวิชาทำใจเนี่ยจริงๆเราต้องใช้กับทุกเรื่องเลยนะ
วิธีทำใจคือพิจารณาตามความเป็นจริงว่า ร่างกายไม่ใช่ของเรา อย่าว่าแต่คนอื่นนะ
ก็ทำใจให้เป็นปกติไปซะ
ถูกมันจะไปไหนก็ช่างมันฉันยังรักเธออยู่นะจ๊ะก็จบแล้ว
ฉันยังรักเธออยู่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ค่ะหลวงตา หลวงตาบอกว่า
พิจารณาตามความเป็นจริงไงความเป็นจริงก็คือจริงอ่ะถ้าเราทำใจได้มันก็โอ้ยมันจะไปไหนก็ช่างมันเถอะ
ค่ะ
ทุกวันนี้มันวัตถุมันเจริญมันต้องทำใจอ่ะ
แสดงว่าคนที่ทำใจไม่ได้คือลืมมองตามความ
คือคนทุกข์
คือลืมมองตามความเป็นจริง
มันต้องพิจารณาว่าในโลกนี้ไม่ใช่ของใครไง พวกเนี้ย โลกทุกวันเนี้ยมันไม่รู้ ถ้ามันรู้มันไม่ฆ่ากันหรอก มันไม่แย่งกันด้วย มันไม่ใช่ของใครมันอยู่ได้สักกี่ปีเอ้า
ไม่ต้องไปโกงใครมาเพราะว่าตายไปสมมติพรุ่งนี้หนูตายเนี่ยก็เอาไปไม่ได้สักบาท
ไม่ได้ฮะ
แต่พอพูดถึงเรื่องความตาย
มันมีปัญหานำลูกหลานนะเพราะสายใยแห่งกรรมนะ หลวงตาเคยเจอพวกนี้เยอะ สมัยที่ฝึกใหม่ๆอ่ะ บางคนในโลกไม่ปกติ แต่ต้องดูแลเพราะอดีตลูกเป็นคนเลี้ยงดู
ค่ะ
มันเป็นสายใยแห่งกรรม จนกว่าจะตายไปสักข้างหนึ่งอ่ะ ยุคปัจจุบันก็เหมือนยุคอดีตแหละแต่ยุคปัจจุบันมันกว้างกว่านะ ทำกรรมได้กว้างกว่านะฮะทำบุญได้กว้างกว่าด้วย
ในโลกของยุคโซเชียลนี้ใช่ไหม
ใช่
หลวงตาขาการฝากเพื่อนไป โอนนะคะไปทำบุญโอนไปใส่บาตรได้หมด
ได้หมดหรอก บุญน่ะมันได้หมดแหละ
บุญแสดงว่าบุญก็ไม่ได้อยู่ที่วิธีการแต่ขึ้นอยู่กับเจตนาตั้งต้นของตัวหนูเลย
ถูก ถูก
โอ้สาธุเลยค่ะหลวงตา โอ้แต่ว่าวันนี้สิ่งที่หลวงตาพูดแล้วมันจึกก้านสมองสติของหนูมากเลยคือหนูอ่ะเป็นคนที่สวดมนต์เพื่อเอาบุญเข้าตัว แต่หนูเนี่ยก็เป็นคนที่อารมณ์เสียแล้วผลักบุญออกไปจากตัวอยู่เหมือนกันนะคะ
ตอนสวดมนต์เราอารมณ์ไม่เสียหรอก
ค่ะ แล้วบางทีอะค่ะหลวงตาสวดอยู่อะค่ะ เพื่อนชื่อสามีอะค่ะอันนี้ไม่ใช่ของหนูนะคะ ก็เดินเข้ามาแบบ สวดอยู่นั่นแหละรำคาญจะ สวดอะไรกันนักกันหนาอย่างเงี้ย
การสวดมนต์ไม่ได้นั่งสวดเนี่ยยืนเดินนั่งนอน
ค่ะ
หลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาทำอะไรอย่าให้เขารู้ ถ้าเขารู้แล้วมีเรื่องดูก่อนว่าเขาชอบไหม
อ๋อเพราะหนูยังไม่ใช่แม่ชีดังนั้นเราต้องบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น
ใช่ ถูกเขาจะรู้ได้ไงเราคิดอะไร
นะคะ สามีก็ต้องมีมนต์ก็ต้องสวดเราก็ไม่ต้องให้เขารู้
ถูก ใช่
อ๋อสาธุค่ะ
สามีก็ต้องใช้ นะสวดมนต์ก็ต้องสวดบันทึกบุญใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นิมนต์นิมนต์
อ๋อสาธุ มาเร็วมากเลยค่ะครูบาถามเลยไหมคะ
อ้าวถาม จะสวดแล้วเนี่ย
มีคำถามไหมคะในที่นี้มีใครอยากถามเองไหมคะ
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
อ้าวไม่มีใครถาม
เพราะว่าถามเองแล้วโดนแต่เรื่อง
แสดงว่ารู้หมดแล้ว รู้ไปหมดเลย
แต่จริงๆบางทีฟังหลวงตามีคำถามมาจากบ้านแต่พอเจอหลวงตาแล้วอะค่ะมันอิ่มอกอิ่มใจเหมือนมีคาถามหาอุดมาอุดปากแล้วแบบ
ว่า
พูดไม่ออกเลยเป็นกันไหมคะ เป็น นะคะ
ลืมผัวเลยใช่ไหม
เขาอยู่ในใจ สวด สอนต่อเลยค่ะหลวงตา
อ้าว
เรื่องของ
ทำไมอ่ะ
ก็ดีไงอ๋อหลวงตาบอกว่า เมื่อกี้หลวงตาพูดว่าในเรื่องของแบบถ้าเรามองตามสภาพความเป็นจริง คำนี้สภาพความเป็นจริงคือสิ่งที่จะช่วย
ไม่ต้องพิจารณาบ่อยๆไง
พิจารณาบ่อยๆค่ะ
เพราะเราต้องโดนอยู่แล้ว ต้องพิจารณาบ่อยๆเวลาเรามีปัญหาเราจะได้ ไม่ต้องไปเสียใจไง
เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือความจริงหรือเราคิดไปเองอย่างสมมติว่ามีคนมาโกงหนู
โอ้โห
ความเป็นจริงมันควรจะมองยังไงคะ
เขามาโกงหนูใช่ไหม
ค่ะ
หนูก็บริจาคเข้าไปเลยหนูมีอยู่แล้วเนี่ย
จะชีวิตหนูก็ยังมีหนี้อยู่เลยนะคะมาทำกันอย่างนี้ได้ยังไง
ก็บอกหลวงปู่เดี๋ยวมันเอาไปเท่าไหร่หนูต้องได้ หลายเท่ากลับมานะครับนะจ๊ะ
นอกจากจะมองตามความเป็นจริงแล้วก็สามารถทำการบันทึกบุญดึงบุญเข้ามาได้อีก
ถูกมนุษย์ไม่ได้มีอะไรมากนะปัจจัยสี่ก็อยู่ได้แล้ว
พอหลวงตาพูดอย่างนี้ค่ะหนูมองเห็นสิ่งที่หลวงตากำลังสอนหนูกับสิ่งที่หนูเป็นนะคะหนูเนี่ยจะมัวแต่จดจ่อว่าแบบ ฟ้ามาเอาเงินพี่ไปได้ยังไงเนี่ยมาโกงเงินฉันได้ยังไงคือเราไปจดจ่ออยู่กับคนที่ทำให้เราเจ็บปวด แต่หลวงตา
เขาไม่ได้โกงเรา เราให้เขาเอง
หนูไม่ฉลาดใช่ไหมคะ
ใช่
เนาะ นั่นหมายความว่าพอนึกภาพตามอะค่ะเดิมอะเวลาหนูทุกข์หนูมีปัญหาหนูมักจะจดจ่ออยู่กับคนที่สร้างความเจ็บปวดแต่หลวงตาบอกว่าทำไมไม่มาจดจ้องและร้องขอเอาบุญมาสนับสนุนชีวิตจากหลวงปู่
ใช่
ดังนั้นต่อไปนี้น้ำตาจะไหลก็หลวงปู่คะมันเอาของหนูไป 20,000 หนูขอ2 ล้าน เยอะไปไหมคะ
ใช่ ไม่เยอะน้อย
โอ้โห สาธุวันนี้ลูกหนี้หลายๆรายคงจะดีใจมากส่วนเจ้าหนี้ก็กัดฟันอธิษฐานกันไปนะคะ หลวงตาขาแล้วพอเราอธิษฐานอย่างเงี้ยแค่ขอกับหลวงปู่หรือหนูต้องทำอะไรถวายหลวงปู่เพื่อให้ได้2 ล้านตรงนั้นมาไหมคะ
สวดมนต์
สวดมนต์
ท่านต้องการให้สวดมนต์
งั้นหมายความว่าการจะได้อะไรมาอย่าเผลอปล่อยให้ใจหมกไหมหดหู่ห่อเหี่ยว
สวดมนต์ไงเวลาสวดมันสว่าง
สวดมนต์ให้ฟุ้งฟริ้งให้ใจสว่างแล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เราอยากได้
ใช่ สวดมนต์นี่ก็รวยได้ลองสวดสัก5 ปีไม่ต้องทำงานดิ
สาธุ
ทุบโทรศัพท์ทิ้งก่อนนะแล้วเป็นนอนสวดมนต์กินนอนสวดมนต์5 ปี
โหแสดงว่าวันนี้ที่หนูยังรวยไม่ถึงไหนเพราะหนูมีโทรศัพท์3 เครื่องเลยอย่างเงี้ยฮะ
ถูก เครื่องเดียวก็แย่แล้วทั้ง3 เครื่อง
อ๋อสาธุ อ๋อเดี๋ยวใส่ไว้ หลวงตาขา ถ้าเรากระจายแผ่นพับหรือบทสวดหลวงปู่ทำพระเนี่ยอานิสงส์เท่ากันไหมคะพลังงานจะได้เท่ากันหรือเปล่ากระจายแผ่นพับ หรือว่าทำพระ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ระยะเวลา พระอยู่นานไหม
พระอยู่นาน
แผ่นพับอยู่นานไหม
อ้าวหลวงตาแต่ถ้า
พระขาวๆนะอีกหน่อยเป็นแก้วนะ พระขาวๆที่ห้อย
ทำพระเนี่ยใช่ไหมคะหลวงตาบอกอยู่
ข้างในเป็นแก้วนะ
2,500 ปี แต่ถ้าเรามองอย่างนี้ล่ะหนูทำบทสวดแล้วมีคนที่สวดแล้วได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตล่ะ
อ้าวมันอยู่ที่โชคดีของเราไง
อย่างนี้หลวงตาเราไม่ต้องเลือกบุญได้ไหมคะทำทั้งพระทำทั้งบทสวดหนูว่าง่ายที่สุดเลยใส่ขันหลวงตาเนี่ยเพราะหลวงตาทำทั้งพระทั้งบทสวดอยู่แล้วไหม ธนาคารออมสิน00
มันอยู่ที่เราฉลาด
คะ
มันอยู่ที่ฉลาด
อ่ะคนฉลาดเขาต้องทำบุญกันยังไงคะ
อ้าวเขาฉลาดครับมันต้องเก็บบุญให้มากที่สุด บุญที่เยอะที่สุดบุญที่ยาวที่สุดอ่ะ
คือ
บุญยาวอ่ะก็ทำกับคนทำกับมนุษย์ทำกับวิญญาณยาวไหม
สร้างคนให้เป็นพระ
ถูก
สร้างคนให้เวียนบน
สร้างวิญญาณ ให้มีสุขอ่ะ
นั่นคือสิ่งที่หลวงตาทำทั้งหมดเนี่ยฮะ
ใช่
ดังนั้นหนูเอาเงินใส่หลวงให้หลวงตาแล้วหลวงตาทำอะไรนี่หนูสนับสนุน
ในอนาคต เจอกันเราลำบากหลวงตาก็ช่วยเราไง
โอ้ยสาธุ ออมสินกสิกรไทยพาณิชย์อันไหนดีนะคะ
ไม่ต้องโมทนาก็ได้
โมทนาก็ได้แล้วโอสาธุ
โมทนาสาธุก็ได้
โมทนาก็ได้โมทนาบารมีแต่ถ้าสมมติว่าหนูหย่อนลงไป10 บาท100 บาทตามกำลังของหนู
มันก็ได้
ก็ทานบารมีอีก
เท่ากับคนที่ทำเป็นล้านนั่นแหละ
เท่ากับคนที่ทำเป็นล้าน
ใช่
ให้พี่ตุ๊กทำ2 ล้านหนูทำ 200 ก็เท่ากันสาธุ
ก็เท่ากันนะ
นั่นหมายความว่าการทำบุญแบบที่ไม่ได้เบียดเบียนตัวเองและตามกำลัง
<laughs>
คือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่บุญจะเข้านะคะ
ถูกต้อง ถูก
เอาแล้วอย่างนี้เราจะทำบุญเยอะๆไปทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะก็เขามีเยอะ
อ๋อ
เขามีเยอะก็ทำบุญเยอะเรามีน้อยก็ทำบุญตามกำลังเราไง
แล้วเราบอกอย่างนี้หลวงปู่คะหนูอยากทำบุญเยอะๆอย่างเขาบ้างอะ
หลวงปู่ครับขอสตางค์ทำบุญเยอะ
ใช่ถ้าหลวงปู่ให้หนูเยอะได้มา100หลวงตา50หนู50เลยนะอย่างเงี้ย
ๆได้
ได้อยู่นะคะ
มันอยู่ที่หลวงพ่อจะให้หรือเปล่า
แต่ได้เบาแสดงว่าหลวงตาต้อง70หนู30หรือเปล่าคะ หลวงตาว่า ตรงนี้ค่ะเราสามารถร้องขอได้แต่หลวงตาก็เคยบอกเอาไว้อีกว่าได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เราทำ
ถูก มีประโยชน์ไหม มีประโยชน์กับตัวเองไหม ถ้ามีประโยชน์กับตัวเองมันก็มีอยู่กับคนอื่นอยู่ดีอะ
บอก หลวงตาช่วยบอกลักษณะของคนที่มีประโยชน์ที่หลวงปู่จะเอ็นดูแบบขั้นสุดให้หน่อยสิคะ
สวดมนต์บ่อยๆ
สวดมนต์บ่อย
ผีมาอยู่ใกล้ๆบ่อยๆ
ผีมาเยอะ
คนมาอยู่ใกล้ๆบ่อยๆมันมีประโยชน์นะ
นั่นหมายความว่า จุดเขาเรียกขมวดใจความจงเป็นที่รัก
ใช่
ของมนุษย์สัตว์และวิญญาณ
ถูก
ไม่ใช่พอเพื่อนเห็นแล้วอยากกระโดดถีบยอดหน้าอย่างนี้เนาะ
ถูก <laughs> แค่สวดมนต์
แค่สวด
หลวงตาก็ไม่เชื่อหรอกเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังตอนเข้าวัดก็กินเหล้าเมื่อเราทุกวันเนี่ย
ค่ะ
แต่กิน แม่โขง
กินแม่โขง
กินแม่โขง
แม่โขงค่ะ
มันไวน์มันโอ้แพงกินไม่ได้ ยุคนั้นมันไม่มีเข้าใจไหม
ค่ะ
ยุคนั้นมีแต่เทค
มีแต่เทค
ใช่
โอ้
ปั๊มคานเทค
ปั๊มคาวเทค
ใช่เย็นเขาจะมาปูเสื่อแล้วก็มีลาบมี <laughs> ใช่
ส้มตำ ลาบคอหมูย่าง
แล้วก็ มีเหล้า
เหล้า
3-4 คนคนละ30 บาท
โอ
ก้็ตึงแล้วล่ะกินทุกวันแหละ
ค่ะ
ไปอยู่ลุงก็หลวงปู่ก็เลยเลิกกิน
บางคนก็ตามหลวงตามานานแล้วอะค่ะแต่ก็ยังไม่เลิกเนี่ยเขาไม่มีบุญเหรอคะ
เพราะเขาไม่รู้ไง ถ้าเขารู้เขาเลิกแน่นอน อ้าวก็ปลูกไหมล่ะ
ถามเองเจ็บเองเลยนะคะ
อ้าวไม่รู้ ถ้าเขารู้ก็จะกินไหมเอา เหมือนคนชอบด่าก็ชอบหงุดหงิดเนี่ยถ้าเขารู้เขาจะหงุดหงิดไหม ไม่หงุดหงิด
สรุปกินเหล้ามันไม่ดีมากๆเลยเหรอคะ มันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้ากินไป ครึ่งโหลประมาณเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ ถ้ากินแก้วเดียวมันก็ดีอ่ะ
อ๋อ งั้นแสดงว่าคำว่าดีคือความพอดี
ถูก
นะคะ
ถามว่ากินแล้ว2 ขวดเนี่ยเมาไหมอ่ะ
เมาค่ะ
สวดมนต์ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็ถูกแล้ว
ลิ้นเปี้ยเลยค่ะ นั่นหมายความว่าจริงๆการจะทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรารู้จักคำว่าพอดีแล้วยังพอมีสติอยู่หนูว่ามันก็ดีอย่างสมมติ ไม่พอใจอ่ะอารมณ์โกรธอารมณ์ไม่พอใจหลวงตาเคยบอกว่ามันก็มีได้แต่ถ้าเรามีสั้นๆอันนี้ก็คือความพอดีของชีวิตได้
ใช่ มันมีทุกคนแหละคนไม่มีคือคนไม่เกิดคือเป็นพระอรหันต์แต่มันไม่ยาว ความรู้สึกรับตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีใครไม่มีหรอก
อ๋อ ค่ะ
แต่มันไม่มีอาการรู้ มันไม่ยาวขนาดโอ้ ปวดหัวทั้งวันเนี่ยไม่ใช่ ดีก็5 นาทีแป๊บหนึ่งมันก็หายแล้ว
ก็คือคนที่แบบว่าคิดออกคนรู้หรือคนคิดได้และทำได้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ถ้าเกิดอะไรมากระทบใจเขาเขาจะกระเทือนแค่แป๊บเดียว
ถูก
จากนั้นเขาก็จะเอาจิตเข้าไปจดจ่ออยู่กับ
ถูกเขาก็เบนไป
หลวงปู่หลวงตา ค่ะ
อาจจะไปแผ่เมตตาก็ได้ไปพิจารณาก็ได้ หรือไม่ก็สวดก็ได้
ปัญหาใหญ่เนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนสวดมนต์แล้วเราก็ชะล่าใจเนี่ยค่ะว่าแบบ ก็ด่าสักหน่อยก็ได้นะเนี่ยมันไม่ได้เรื่องจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ <laughs> มันเป็นกรรม กรรมอนาคต
ตอนหนูคิดไม่ดีพูดไม่ดีก็คือกรรมของหนู
ถูก
ตอนหนูสวดมนต์ก็คือบุญของหนู
ถูก
หนูก็เป็นผู้ก่อบาปสร้างบุญให้กับตัวเราเอง
ถูก
สาธุ
มันก็เวียนไปเวียนมาในภพทั้งสามนี่แหละไม่ได้ไปไหน ไปโดยกรรมมันแหละ
ค่ะ
ตอนนี้มาฝึกเนี่ย ไม่ไปตามกรรมนะ ไปตามใจ
เมื่อกี้ที่หนูถามหลวงตาว่าทรงของผู้มีประโยชน์ที่หลวงปู่จะเสกปิ๊งปิ๊งให้อย่างนั้นขมวดสรุปใจความก็คือถ้าหนูเป็นคนน่ารักกับอารมณ์ดีไม่มีที่หลวงปู่จะไม่รักเลย
ถูกเพราะว่าเราจะต้องบันทึกความดีไปเรื่อยๆไม่ใช่ชาตินี้ชาติเดียว มันไปยาวไกลอ่ะ ใช่ไหมมันไม่ได้ชาติเดียวนะเนี่ย
มันไม่ชาติเดียวเพราะถ้าเราน่ารักเราอารมณ์ดีเราบันทึกบุญจนเคยชินมันก็จะติดนิสัยเนี้ย
ถูก
ไปตลอด
มันชินไง
มันชิน
เรา ตายปั๊บเกิดเลยเราก็สวดจักรพรรดิได้เลยนะ
ค่ะ
สวดได้แต่ในท้องเลย
ค่ะ
เพราะเกิดเลยไง ออกจากท้องมาจำความได้ครับได้ยินเสียงเขาสวดเขาสวดได้เลยไง ไม่เห็นนะเด็กๆที่สวดมนต์ได้อะ 3-4 ขวบเขาสวดได้ยังไงล่ะ ก็มันเกิดเลยไง
อ๋อแสดงว่าเขาเคยทำเขาผลอกไปแล้วเขาก็มาเกิดเลย
ครับโอ้โห ทำความเคยชินนั้นชาติที่แล้วมัน จนชินน่ะ
ค่ะ
ไม่ มันมีคนเกิดเวียนว่ายตายเกิดถ้าพิจารณาจริงๆนะบางคนเด็กเล็กนิดเดียวเนี่ยพูดได้ตั้งหลายภาษามันพูดมาจากในท้องนั่นไง
ค่ะ
มันพูดมาจากอดีตเนี่ย
ค่ะ
คือมันตายแล้วมันเกิดเลยไงเข้าท้องเลย
ค่ะ
สิ่งที่เขาบันทึกไว้อะพอเขาเห็นเขาก็พูดได้เลยอะ
ค่ะ
เหมือนกับพระที่นั่นฝึกจริงๆเลยนะฝึกจริงๆเลย ฝึกสุดยอดของพุทธศาสตร์เนี่ยสามารถจะพูดได้ทุกภาษาเลย มีหลายองค์นะ เวลาใครถามท่าน อยากฝรั่งไปถามท่านก็พูดได้ แต่ท่านให้พูดเนี่ยพูดไม่ได้แต่ท่านตอบได้ ญี่ปุ่นไปถามท่านก็ตอบได้
คือเป็นความรู้สึกเข้ามาว่าคนนี้จะถามแบบนี้
ถู ก
โอ้
คือจิตนะ ถ้าฝึกจริงๆนะมันมีประโยชน์มหาศาล และเป็นโทษมากเลย
ถ้าฝึกจริงๆมันเป็นประโยชน์มหาศาลอย่างเมื่อกี้หลวงตาบอกเขาฟังแบบรู้เลยว่าจะพูดเลยแสดงว่าถ้าฝึกจริงๆตัวรู้นี่ทำงานเด่นชัดเลย
ถูก ทำงานตลอดนะ
ทำงานรู้ว่าคนนี้หลอกรู้ว่าคนนี้เป็นยังไงรู้
รู้แต่ ช่วยใครไม่ได้
ค่ะ
รู้เฉยๆ
ก็คือตัวคลื่นรู้เนี่ยเราจะเจ๋ง
ใช่ตัวรู้เขาเรียกว่าตัวรู้รู้มันรู้อะไรอ่ะรู้ตัวเองก่อนอันดับแรก รู้ตัวเองก็รู้วิญญาณรู้มนุษย์รู้ทุกอย่าง ฝึกสิ
สุดท้ายพอ หลวงตาสอนหลวงตาให้กลับมาแบบรู้ตัวเองให้อยู่กับตัวเอง
ก็รู้ตัวเองไง รู้ตัวเองว่าบันทึกบุญตลอดไง
อ๋อหนูจะได้บอกฟ้าให้หยุดรู้เรื่องชาวบ้านสักที
มันต้องพัฒนาพูดถึงถ้าอยากฝึกศึกษาพุทธศาสตร์นะ
ค่ะ
พุทธศาสตร์ไม่ต้องหัวโล่งๆไม่มีอะไร แต่ถ้าเรียนทางโลกอ่ะต้องจำไง
ค่ะ
ถ้าจำไม่ได้ก็สอบไม่ได้
โอ้จริงๆพอหลวงตาพูดตรงนี้นึกภาพตามเลยนะว่าในเรื่องของทางโลกต้องแบบเอาทุกอย่างมาใส่ในสมอง
ถูกมันถึงโลก มันถึงโอ้โหความรู้มันพันกันนะ
ค่ะ
บางคนเนี่ยพันจนเบอร์อะ
ค่ะแต่ในทางธรรมต้องเบาให้มากที่สุด
โล่งๆเบาสุดๆเลย
เอาออกให้มากที่สุด
สูบอยากฟังก็ได้ไม่อยากฟังก็ได้
มันเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมาอยู่กับคลื่นพุทธมนต์เหมือนกำจัดเอาปฏิกูลออกจากใจเราเลยนะคะหลวงตา
โอ้ แม่นเลยใช่เลย
ชำระล้างความรู้สึกที่มันวู่วามวุ่นวาย
ใช่เลย คลื่นไม่ดีเนี่ยมันไม่เอาเลย แล้วอายุยืนไหม ยืนดิแก่ก็ช้าด้วย
เพราะมันไม่มีอะไรมาบั่นทอน
ไม่มีฮะ
ความรู้สึกเราเลยอะค่ะ
ไม่มี
ปัญหาใหญ่ก็คือลืมค่ะ
ปัญหาใหญ่คือมันไม่ชิน
มันไม่ชิน
พอฝึกนิดๆหน่อยๆก็ เอาไป ดำรงชีวิตอย่างเราเนี่ยฝึกนิดๆหน่อยๆก็ไปเป็นหมอดูแล้วไง
แต่แม่นอยู่นะคะ
ถ้าฝึกต่อไปเนี่ยเขายังไม่ถามไม่ตอบเขาได้เลย จริงอ่ะ
มันจะรู้เลยว่าเขาจะถามว่าอะไร
ถูก
ค่ะ
เขาจะถามอะไรรู้เลย ทำไมไม่ฝึกล่ะ
โธ่ สามีดูไพ่อ่ะเขาหนูก็บอกถามเรื่องรถใช่ไหมเขาบอกรู้ได้ยังไงก็ยัง แต่ว่าได้แค่ตอนนั้นนะคะ คราวนี้เนี่ยอย่างตัวรู้ตรงนี้ค่ะหลวงตาอ่ะ เราอย่างดูไอ้พวกอย่างเงี้ยอย่างคนชอบดูดวงหลวงตาว่าระหว่างดูดวง แล้วหลวงตาเคยบอกว่าอย่าไปดูมันดวงอ่ะดูตัวเอง
ถูกแล้วถ้าเราจะฝึกกรรมฐานให้มันไปไกลๆก็ดูตัวเองนะ
ค่ะ การดูตัวเองเนี่ย
ดูตัวเองเนี่ยสามารถจะเอากำลังในโลกเนี่ยมาผ่านตัวเองให้กับมนุษย์ให้กับสัตว์ให้ก็ได้
หมายถึง
จะได้มีพวกเยอะๆ
งั้นจริงๆถ้าเราไม่ไปหาหมอดูแต่เราดูตัวเองก็คือดูแล้วรู้จักวิธีสร้างตัวเองให้มีชีวิตที่ดีสิคะ
ก็ดีฮะ
ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าดูตัวเองอย่างที่หลวงตาว่าคอยดูว่าเราโอเคไม่โอเคบุญหรือบาปกรรมหรือดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในยุคนี้ คนไม่รู้ถ้าคนรู้ก็จะไปดูไหมหมอ
ให้เขาไม่รู้บ้างก็ได้นะคะ ก็แต่
คือคนไม่มีกำลังใจไง
ส่วนใหญ่เขาไปเขาอยากจะรู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขาเขาจะได้วางแผนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ยนั่งอยู่เนี่ย หน้าตารูปร่างการกระทำเนี่ยมันมาจากอดีตอย่างนั้นแหละ ย้อนไปตั้งแต่เด็กยันโตเนี่ยคืออดีตอย่างนั้นแหละใช่ไหม
อืม
ย้อนชาติที่แล้วยังได้เลยว่าตัวเองเกิดมายังไงเนี่ย ถ้าพิจารณาจริงๆอ่ะส่วนมันไปพิจารณาไปไม่รู้เป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องไปถามหมอดูหรอก
ค่ะ
ถามตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเราสวยอ่ะใช่ไหมแสดงว่าเรา ชาติที่แล้วเราทำบุญมาดีไงฝึกกรรมฐานพิจารณาอะไรประมาณนี้อ่อนน้อมถ่อมตนอะไรประมาณนี้
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่คนที่ไปดูดวงเนี่ยทำไมยังไม่ได้เงินสักทีทำไมยังขายที่ไม่ได้อย่างเงี้ยฮะ
มันไม่ยากอะไรขายที่ลดราคาก็ขายได้แล้ว ที่มันไม่ใช่ของไก่
ค่ะ โอเคหลวงตาค่ะมีคนในที่นี้ถามมานะคะว่าการดูดวงเนี่ยมันจะบาปไหมคะทั้งคนที่เป็นแม่หมอพ่อหมอแล้วก็คนที่มาดูดวงอะค่ะ
คนดูไม่บาปหรอก
คนที่เป็นลูกค้าไม่บาป
คนดูนะ ถ้าดูถูก ก็เจ้า ดูผิดก็เจ๊งอ่ะ
ค่ะ
คือโกหกอ่ะ
ค่ะ คำว่าบาปในที่นี้เนี่ยหนู
อารมณ์เสียคำว่าบาป เข้าใจไหม
แสดงว่าถ้าดูแล้วสมมติหนูเป็นแม่หมอแล้วปากไม่ดี
ถ้าดูแล้วถูกก็ไม่ได้อะไรเลย
แล้วถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่พูดแล้วเขาไม่สบายใจนี่เธอเดี๋ยวแฟนเธอกำลังจะมีชู้
แสดงฉลาด
เอาเหรอคะ
ให้เขาไปช่วยตัวเอง
พูดให้คนไม่สบายใจก็ติดกรรมสิคะหลวงตา
ถูก
อ๋อที่หมอดูเขามีกรรมกันเยอะๆนี่เพราะว่าพูดจาไม่น่าฟัง
ป่วย ส่วนใหญ่จะป่วยแล้วก็ นานๆดูไม่แม่น
โอ้
สังเกตหมอดูเนี่ย นานเข้าเนี่ยหลายปีดูไม่แม่น <laughs> อะไร
หนูเป็นที่ปรึกษาด้านโชคชะตาไม่ใช่หมอดูค่ะ
โอ้
ค่ะโอเค ซึ่งก็ ขึ้นราคาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะโอเคงั้นเราเลี้ยวมาเรื่องสวดมนต์กันดีกว่าค่ะเพราะว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของดวงหนูว่าใครๆก็อยากดวงดีแต่ว่าเอาจริงๆถึงมาดูกับหนูนะคะหนูก็ให้สวดมนต์อยู่ดี
คืออยากให้พิสูจน์เรื่องจักรพรรดิเนี่ย ชีวิตมันจะได้ดีไง
ใช่ ค่ะ
เข้าใจไหม
พิสูจน์เรื่องจักรพรรดิ
ถูก
หลวงตาตั้งต้นให้พวกเราเลยได้ไหมคะว่าคำว่าพิสูจน์ในที่นี้หนึ่งต้องสวด
ต้องสวดให้ได้ดังที่ตัวเองปรารถนา
ให้ได้อย่างที่เราปรารถนา
ต้องดูกำลังตัวเองนะ มีแค่100เอาเป็นล้านก็ไม่ได้นะ
ขอสัก 100,000
ดู พิจารณาตัวเองมันต้องจากน้อยไปหามาก
ค่ะ ดูตามกำลังของตัวเองแล้วอธิษฐาน
ใช่ตัวช่วยก็คือวิญญาณ
การพิสูจน์นี้แสดงว่าหนึ่งเริ่มต้นสวดก่อน อันที่สองตั้งสัจจะอธิษฐาน
ใช่ ถูก
อันที่สามดึงวิญญาณมาเป็นพวกเพื่อให้ไอ้สิ่งที่ขอมันได้
ถูก ให้เขาช่วยด้วย
ค่ะอันที่สี่คือสวดทั้งวันสวดบ่อยๆความผูก
ก็บอกเขาความผูกพันปัจจุบันไปอนาคต คุณเกิดคนเดียวไม่ได้นะจ๊ะคุณต้องมีเพื่อนอย่างฉันเนี่ย สามารถจะนำบุญมาให้เธอได้นะจ๊ะ
อ๋อ
ไปไหนไปกันนะ
ค่ะ
คือฉันไปทำบุญที่ไหนก็ไปด้วยกันก็แล้วกัน
มาเอาบุญด้วยกัน
ตลอดชีวิตใช่
แต่เธอต้องช่วยฉันให้ฉันมีเวลาสวดมนต์เยอะๆนะ
ถูกถ้าฉันขัดข้องฉันก็ไม่มีเวลาจะสวดมนต์อะไรประมาณนี้
ไปเอาเงินตรงนี้มา ฉะนั้นถ้าอยากได้บุญ
เธอก็ไม่ได้บุญ
โอเคถ้าตัวเองอยากได้บุญจากเขาเอาบุญไปเอาเงินมา
ถูก
โอ้สาธุ เพราะฉะนั้นก็ต้องลงมือทำแล้วก็ขยันสะสมบุญหลวงพี่นิมนต์ค่ะ
ใช่ หลวงพี่มีอะไรมาถวายเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสไปไหน เจ้าอาวาสไปไหนโน่นเจ้าอาวาสอยู่โน่น เอา หนังสือมาถวาย เขาเอาหนังสือสวดมนต์มาถวาย เจ้าอาวาส สร้างเอง <laughs> สร้างเองเป็นเจ้าอาวาสเอง นี่ไงถวายเลย ถวายเจ้าวาดเลยหนังสือสวดมนต์ หนังสือเป็นไง ดูดิสาธุ เอาไงกับชีวิต ใครรู้ยังว่าตัวเองจะเอาไงกับชีวิตอ่ะ แจกไปเลย ก็แจกไง แจกไหมเจ้าวาด จะบอกแจก